มางานเอาจ้า กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ย อาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางเล่ดู แห้งเดียวกันนี่จ้านะ น้ำมันนะจ๊ะ ไปถึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาก500 เมตรได้ แห้งเดียวกันจริงจ้ากูว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำอย่างคนๆอยู่เลยรอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปถึงกูบวนปากเลย มันหัวกูกี้ไว้แล้ววันในน้ำมันออกไม่โลก ช่วยตายกู ทีนี้หมายความว่ากูโดดลงไปถึงทีนี้ ในคลองนั้นนะมึงโดดลงไปในคลองไปพบพญานาคกุ้งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกตีนะ จ้าเล่นอยู่แหละกูลงไปนู้น หอมติดปั้นนะ ขับหลังเล่นติดปั้นถึงที่นี่กวนเข้าไปเห็นพญานาคตัวนั้นกูขอเบี้ยแกว่ากูขอว่าผมขอเบี้ยสักร้อยสิครับถึงพญานาคกันแกแปรไปอยู่พอดีแกแจ้งแจ้งนะแปรไปแกแจ้งแจ้งแกก่อว่ากูปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยแกก่อเนี่ยปังก็ปะเนี่ยมึงว่าเนี่ยปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยปะเนี่ยกูโรแล้วแล้ว จากว่ามึงไม่เชื่อ แม่ง ทีนี้พญานาคแกก่อว่ากวนว่าเอกเลย ว่าเอกมึงว่าเลือดเพื่อเลยกวนมึง ถึงพญานาคแกมาคมแล่เพ่กูแกว่าแกก็โตดแกเจ๊งเจ๊งโบโหลืมไปแกว่าแกไม่ได้ตั้งใจ ถึงแกว่าไอ้กวนขึ้นไปเร็วๆไปเจอยาตาเปรถึงกูว่ากูไม่ตังถึงแกว่าไปเอาแต่มึงจะงาน10 บาทแต่ว่าแกให้มึงมาลอยแน่กูไปเจอยาตาเปรจะงาน10แกว่า มึงเชื่อไหมแก เชื่ออะไรกู กันเชื่อก็เอามาได้ เฮ้ย เอามาได้แก้ว มึงเชื่อได้วัน เอามาได้ ฮะเปลี่ยงแล้วกู มารู้เหล่าใจมั้ย ยาหนักนู้นก็จะได้ให้ไว้สักบาทนึง เอาในให้มัน ข้ากูไม่เชื่อไม่เชื่อกูปรับ50 100นึงแล้วไปว่าขาดทุน เอาประมาณน้ำเอาประมาณน้ำแล้วกันดีใจดีอ๋อ จริงโยกองที่ยัง เวลานอนนอนปลอมกันสามคน ไอ้นี่กูนอนตรงนี้เมียนอนนั่นแม่ยายนอนตรงนี้ ไอ้แม่ยายกับเปรตไม่รู้แกอึ้งจ้าว่าปรือสวยลังตีแกรับดีแล้วนี่พอกูจี้กล้ากลัวเมียแกเอ้ยกันนะ เอ้ยก็เอ้ยตั้งรับแต่ต้องรอมตกใจนะอยู่ที่เดียวกันนอนแรกเดียวกันนี่ มึงว่าคืนนั้นกูกลำมุกถ้าว่าให้ใจรินรินหัวหน้ารับแม่นแล้วฉันกลุ้นอยู่คลอคลอคลอ พ่อกูจี้กล้ากลัวเมียตีตาได้เลยลูกหัวไม่ใจกันตีไหมเอออ้าว ใจตกใจเลยกู แกตามมาที่เต่าได้ใจลงตัดยางพ่อแม่ยายลงจากบ้านมึงว่ากูต้องไปพอแล้ว